สวัสดีครับผมตะวันนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวนะฮะเจลว่าน IAURA นะครับ เป็นเจลว่านที่ผมสั่งมาจาก Facebook ของพี่เมย์นะฮะสั่งมาในราคา360 บาทแต่ละชิ้นราคาไม่เหมือนกันนะฮะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวสินค้าของ พี่เมย์นะครับคือถ้าได้ผลภายใน7วันก็คือคุยกันไว้ว่าผมจะเปิดบิลนะฮะ นี่คือรอยหน้าผมนะครับนี่คือสิวจุดด่างดำมีรอยผดนะครับหน้าไม่ค่อยกระจ่างใสเท่าไหร่ หน้าหมองหน้าคล้ำนะฮะวันนี้ อันนี้คือเจลว่านนะครับ เจลว่านนี่ช่วยอะไรช่วยให้ แก้เรื่อง สิวผดสิวอักเสบ รอยด่างดำรอยแดงนะฮะ แล้วก็ดูแลให้ผิวดูจางลงสิวรอยด่างดำดูจางลงนะฮะช่วยให้ผิวหน้านุ่มและชุ่มชื่นมากขึ้นนะครับแล้วก็ ดูแลให้ผิวเรากระจ่างใสเป็นธรรมชาติได้ดีเลยแหละโอเค นะฮะต่อไป ราคานะครับ ราคาตัวนี้ไม่แพงครับเป็นราคาเบาๆ ใช้ ราคาแบบ ถือว่าจับต้องได้นะครับ จับต้องได้ครีมว่านเจลว่านนะครับ ราคา150 บาท นะครับราคา150 บาท แล้วก็มาครีม <coughs> ครีมซิงพัดนะฮะ ครีมซิงพัด นะครับ แหมเล็บผมนี้ไปแล้ว <laughs> ขอโทษนะฮะ ส่วน <coughs> ครีมซิงพัดตัวนี้นะครับ ราคา190 บาทนะครับ เพิ่มสารสกัด จาก สารสกัดลดสิว9ชนิดนะครับ ปรับค่า pH เหมาะกับสภาพผิวให้ผิวดู ชุ่มชื่นให้ผิวดูเข้ากระจ่างใส ใสมากขึ้นนะครับผัดให้ผิวที่ตายไปแล้วนะฮะ ให้ผิวสะอาดเนียนใสแล้วก็น่าสัมผัสมากขึ้นนะครับ ก็ บริการหลังการขายคือดีมากฮะพี่เมย์ก็ มีผ้า <laughs> เย็นให้2ใบนะฮะแต่น่ารักสุดคือ ตัวนี้ครับ Heartbeat พี่เมย์ให้ Heartbeat มาด้วย วันนี้ผมจะมารีวิวตัวครีมนี้นะครับคือใช้ใน7วันถ้า7วันหน้าผมดูดีขึ้นหน้าผมดูเนียนขึ้นดู กระจ่างใสไม่มีรอยสิวรอยผดรอยผื่นนะฮะ คือ คุยกันไว้ว่าจะเปิดบิลโอเคนะฮะ จะเปิดบิลของพี่เมย์แต่ว่าต้องทดลองใช้ก่อนภายใน7วันนะครับ ก็ คือครีมนี้เดี๋ยวผมจะใช้ พรุ่งนี้นะฮะ วันนี้วันที่ 30 มกรานะครับ เราจะเริ่มใช้ก็คือน่าจะอาจจะเป็นวันที่1ของต้นเดือนเลยก็ได้ นะครับเพราะว่า ก็มีต้องการแบบล้างหน้าอะไรก่อนนะครับ อ๋อผมลืมแนะนำไป อันนี้ก็จะเหมาะกับสำหรับผู้หญิงนะฮะ แล้วก็ คู่ใช้ควบคู่กันด้วย ก็คือใช้ก่อนนอนก็คือผู้หญิงจะแต่งหน้า นะครับ เวลาแต่งหน้ากลับมาล้างหน้า เสร็จปุ๊บล้างด้วยนี่ นะแล้วก็ก่อนนอนก็ด้วยนี่ครับแต่อย่าลืมนะตัวนี้กลางวันกลางคืนตัวนี้กลางคืนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ มาเดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับภายใน7วันแล้วผมก็จะถ่ายรูปแล้วก็ทำคลิป ส่วน เพจ ของพี่เมย์นะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็เมื่อไหร่ที่ผมได้ผลผมก็จะมีบิลแล้วก็มีเพจเป็นของตัวเองด้วย โอเคครับเดี๋ยวมาทดลองใช้กัน บ๊ายบาย